สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SN Memory นะครับ จริงๆแล้วคลิปในวันนี้นะผมต้องลงตั้งแต่แบบช่วงปีใหม่เลยนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยติดปัญหาตรงที่ว่าผมสิวขึ้นครับขึ้นเม็ดใหญ่มากแล้วก็เป็นตำแหน่งที่ผมไม่อยากให้ขึ้นมากที่สุดแล้วนะถ้าเรามาแบบแต่งหน้าให้มันปกคลุมอ่ะผมก็มองว่ามันจะไม่น่าปกปิดได้ขนาดนั้นนะครับก็เลยต้องรักษาจนมันเริ่มเหลือรอยไม่มากเท่าไหร่นะผมอาจจะฟังดูเป็นข้ออ้างนะครับแต่ว่ามันคือเรื่องจริงนะทุกคน ก็นั่นไหนก็เป็นคลิปแรกของปี 2565 เนาะของช่องเรานะผมก็อยากจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการที่เราจะพูดถึงเรื่องราวที่ผ่านๆมาของการตามไอดอลของผมนะครับตลอดระยะเวลา 4 ปีนะครับตั้งแต่วันนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ยเราก็มาไกลเหมือนกันเนาะแล้วแบบเราก็อยากจะแบบลองรำลึกถึงความหลังเนาะว่าแบบเราผ่านอะไรมาบ้างเปลี่ยนแปลงอะไรมาบ้างนะครับผมอย่างแรกคือแน่นอนเลยนะการที่เราได้ตามไอดอลเนี่ยผมได้ออกไปผจญภัยครับทุกคนคือทุกคนก็น่าจะทราบดีนะครับว่าตัวผมเนี่ยไม่ใช่แบบเด็กกรุงเทพนะผมเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับซึ่งผมก็อยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับผมทุกคนลองคิดดูดิการที่แบบเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งอะต้องแบบนั่งรถไปตามไอดอลที่เขาชื่นชอบในเมืองกรุงอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ท้าทายมากๆเลยนะครับผมก็ตอนที่เริ่มตามนะผมอยู่ชั้นม.5 นะครับผมตอนนั้นผมอายุประมาณน่าจะ16ปีนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับตอนนั้นก็คือเริ่มมีความรู้ในการแบบนั่งรถตู้จากสุพรรณไปกรุงเทพอยู่แล้วนะผมแต่ก็ไม่ได้นั่งไปบ่อยนะครับพอมาตามไอดอลเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบว่าเดินทางบ่อยขึ้นแล้วก็ต้องเรียนรู้อะไรมากขึ้นนะครับการแบบขึ้นรถเมล์สายนู้นสายนี้บ้างอะไรเงี้ยครับผมซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่แบบค่อนข้างเปิดประสบการณ์สำหรับเด็กต่างจังหวัดอย่างผมเหมือนกันนะครับเราก็ได้เรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้ไปนะครับส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยหลงนะเพราะว่าผมแบบกลัวเรื่องการหลงมากเลยนะครับผมก็เลยจะแบบเหมือนศึกษาเส้นทางมาให้ดีก่อนครับมันก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งนะในการที่แบบนั่งรถตู้ไปจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยมันแบบว่าคือมันก็เหนื่อยแหละแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ท้าทายแล้วก็สนุกสำหรับผมนะพีคสุดเลยอะแบบตื่นตอนตี 2ตี 3อะแล้วนั่งรถตู้จากสุพรรณอะตอนตี 4อะเพื่อไปถึงงานตอน6โมงเช้านะครับผมถ้าจำไม่ผิดงานนั้นก็น่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตสตาร์โตนะครับผมแล้วก็อย่างบางงานเนี่ยกลับดึกสุดก็น่าจะถึงบ้านประมาณ4ทุ่มเกือบ5ทุ่มเลยนะผมก็คือออกจากกรุงเทพอะรถตู้เที่ยวสุดท้ายตอน3ทุ่มนะครับผมมันก็แบบเป็นประสบการณ์ชีวิตดีนะทุกคนพอแบบเริ่มเข้ามหาลัยหน่อยนะครับก็มีเหมือนแบบที่อยู่ที่มันใกล้เมืองกรุงขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอาจจะง่ายขึ้นหน่อยนะครับก็คือนั่งรถเมล์ไปธรรมดานั่นแหละแล้วก็ไปต่อรถไฟฟ้าเหมือนเดิมนะผมอันนี้ก็ค่อนข้างจะสะดวกสบายขึ้นมามากกว่าตอนสมัยม.ปลายนะครับพอมาปัจจุบันเนี่ยจากเด็กอายุ16ปีในวันนั้นที่นั่งรถตู้ไปเองอะจนตอนเนี้ยอายุ19ปีจะ20แล้วนะครับขับรถไปเองแล้วเป็นเรื่องที่ผมไม่คาดคิดเลยนะว่าเฮ้ยมันค่อนข้างมาเร็วเหมือนกันในระยะเวลาเนี่ยขับรถข้ามจังหวัดเพื่อไปงานไอดอลในวัยแล้วเนี่ยเราก็ค่อนข้างแบบพัฒนาการเราค่อนข้างไปไวเหมือนกันนะผม skill อะไรหลายๆอย่างก็คือสามารถทำได้แล้วนะครับมีใบขับขี่นะไม่ต้องกลัวนะทุกคน มีทั้งรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์นะผมการที่เราต้องมาตามวงไอดอลอะไรแบบเนี้ยแน่นอนนะว่าต้องได้เจอสังคมใหม่ๆได้เจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะซึ่งสิ่งเนี้ยผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะมีเหมือนกันนะครับผมตัวผมอะตอนเริ่มตามมากับน้องที่รู้จักแถวบ้านนะครับผมก็ตามด้วยกันมา2คนนะครับหลังจากนั้นก็คือเหมือนมีเป็นกลุ่มประมาณ 5-6 คนนะจำ moment ได้เลยตอนที่แบบว่านั่งรถพ่อเพื่อนไปแล้วก็ไปนอนคอนโดของเพื่อนในกลุ่มอะไรเงี้ยมันก็แบบเป็น feeling ที่ดีมากเลยนะผมได้แบบคุยกันเรื่องไอดอลไปกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบตื่นนอนเดินทางจากคอนโดไปไบเทคบางนาอะไรเงี้ยครับผมมันก็คิดถึง moment ช่วงนั้นเหมือนกันนะครับพอผ่านมาเรื่อยๆนะครับหลายคนก็อาจจะแบบไม่ได้ตามกับเราแล้วนะครับผมแต่เราก็ยังมีกลุ่มใหม่ๆที่รู้จักเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะได้มารู้จักพี่เบสภูพี่หนุนหรือแบบพี่ต่างๆมากมายที่ผมได้รู้จักนะครับผมคือมันเยอะมากจริงครับทุกคนมีทั้งแบบในด้อมด้วยแล้วก็พี่ที่ไปแข่งแฟนพันธุ์แท้ด้วยกันหรือแบบที่รู้จักตามงานย่อยๆคนที่ติดตามเราอะไรเงี้ยคือสังคมมันมาเยอะมากครับทุกคนเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดเลยว่าเราเริ่มจากแบบการที่เราตามของเรากับน้องที่รู้จักอะไรเงี้ยพอการที่เราได้เจอคนหลากหลายแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมได้ต่อมาเนี่ยก็คือการที่ผมอะรู้จักการคิดก่อนพูดแล้วก็การทำอะไรที่มันต้องไตร่ตรองอย่างมากเลยนะครับผมเพราะว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยเป็นสังคมที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับการที่เราจะพูดอะไรการที่เราจะทำอะไรเนี่ยมันต้องมีการแบบคิดให้ดีก่อนไม่งั้นอาจจะแบบว่าคนรอบข้างเราอะถ้าเราแบบสื่อสารไปอีกทางอะแล้วเขาไม่เข้าใจไปกับเราอะเขาอาจจะมองเราไปอีกมุมหนึ่งก็ได้เนาะนั่นแหละเพราะฉะนั้นผมแบบต้องระวังตัวเรื่องนี้มากๆเลยนะยิ่งแบบผมทำงานที่แบบเกี่ยวกับสื่อไอดอลอะไรเงี้ยต้องแบบมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูแล้วก็แบบเหมือนคนได้เห็นผลงานเราอะเข้าใจป่ะเราต้องแบบวางตัวให้ดีแล้วก็ต้องแบบทำอะไรคิดให้ดีนะผมนั่นแหละก็เป็นสิ่งที่แบบผมได้มาจากการที่แบบได้เจอคนหลากหลายจากตรงนี้มาด้วยนะครับทีนี้เนี่ยพอเราได้มาตามไอดอลใช่ไหมมันก็เรียกว่าไงอะเรียกว่าเป็น quest ละกันเนาะ quest สำหรับผมอะอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือผมอะเริ่มตามมามันเริ่มจากความสนใจของผมก่อนใช่ป่ะแล้วทุกคนลองคิดภาพดิเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งอะที่แบบได้มารู้จักวงไอดอลได้แบบเริ่มศึกษาหาข้อมูลในออนไลน์อะไรเงี้ยได้เจอแบบคำบอกเล่าต่างๆของแฟนคลับที่ตามก่อนหน้านั้นอะว่าแบบเฮ้ยไปงานได้เจออย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็แบบเนี่ย member แบบว่าจำเราได้ด้วยหรือแบบว่าได้ของสะสมชิ้นนี้มาหรือแบบได้ไปงานนู่นงานเนี่ยที่แบบว่ามัน exclusive มากๆอะเฮ้ยถ้าเราได้ไปตามด้วยอะแล้วแบบมันเกิดขึ้นกับเราอะเราก็คงจะดีใจมากๆเลยนะครับเหมือนเราตั้งเป้าไว้ว่าเราก็อยากทำให้ได้แบบเขาบ้างอะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดเป็น quest ต่างๆที่เราตั้งเป้าไว้นะครับว่าถ้าเราตามไอดอลเนี่ยเราอยากที่จะทำมันให้ได้นะครับอย่างแรกเลยคือเราอะอยากจะมีคนที่รู้จักที่อยู่ในวงการเนี่ยเราได้แบบไปคุยกับเขาได้ว่าอ๋อพี่ครับมันมีอย่างงู้นอย่างนี้เหรอครับอะไรเงี้ยเราก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งอะเราไม่ได้แบบรู้อะไรเลยเกี่ยวกับวงการเนี่ยใช่ไหมพอไปอีเวนท์ที่2เราก็มี connection เลยใช่แล้ว <laughs> ไวมากแล้วก็แบบ quest ต่างๆที่เราตั้งเป้าไว้อะไรเงี้ยเราต้องมีของสะสมชิ้นนี้ให้ได้เราต้องแบบไปจับมือ member ให้ได้ไปงานนู้นงานนี้อะไรเนี่ยมันก็เริ่มสำเร็จทีละ quest ทีละ quest แล้วทีนี้มันมาแบบ quest ได้ใหญ่แล้วก็คืออย่างที่บอกไปอะเห็นแบบคนเขาเล่าในแบบในสื่อต่างๆเลยใช่ไหมว่าเป็นงานนู้นงานเนี้ย member จำเราได้อะไรเงี้ยคือผมอะไม่ได้แบบว่าอยากจะให้ mem เขาจำเราได้เลยคุณต้องจำผมไม่ได้อะไรเงี้ยคือผมอะไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่เข้าใจปะคือเหมือนแบบถ้าเขาจำเราได้ก็ดีเหมือนกันแต่ถ้าเขาจำเราไม่ได้เราก็ไม่ได้หวังอะไรอะทีนี้ผมจำได้เลยมันเกิดขึ้น ตอนน้องวิวครับผมคืออย่างที่ผมบอกอะผมแค่แบบว่าถ้าเมมเขาจำเราได้อะเราไปหาบ่อยๆอะอย่างนี้มันก็โอเคแล้วแต่คือน้องวิวเนี่ยเราไม่เคยไปหาเลยเราไปหาน้องเขาอะครั้งแรกก็คือแบบงานที่น้องมางานจับมือครั้งแรกเลยทุกคนก็เดินเข้ามาในเลนปุ๊บสวัสดีครับน้องวิวพี่ชื่อซันนะครับเพิ่งมาหาน้องวิวครั้งแรกเลยนะครับผมน้องตอบกลับมาเลยว่าพี่ซันใช่ไหมคะหนูดูช่องพี่อยู่นะคะ moment นั้นอะมันยังจำอยู่ในหัวผมอะ ตั้งแต่วันนั้นอะจนถึงตอนเนี้ย จำได้แม่นเลยครับทุกคน คือมันเกินเป้าหมายเรามากนี่เพิ่งไปหาครั้งแรก เลยอะ แล้ว รู้จักด้วย ดูช่องเราด้วย มันเป็นเป้าหมายที่เราไม่คาดคิดเลยนะผมคือผมมักจะพูดเรื่องนี้บ่อยมากนะครับเพราะว่าผมอะภูมิใจจริงครับทุกคนช่องเราในตอนนั้นอะคนติดตามแบบหลักร้อยอะหลักร้อยที่แบบไม่ถึง500อะแต่แบบ member ทุกคน member มาเห็นนะ <laughs> คือมันไม่คาดคิดเลยครับทุกคนจะหาว่าผมอวดก็ได้นะครับเพราะผมภูมิใจจริงนะครับผมถึงแบบนำมาพูดบ่อยขนาดนี้นะก็เลยแบบ quest ตรงนี้สำเร็จไปแล้วนะ quest ต่อไปก็แบบว่าถ้าคามิจำได้ก็ดีเหมือนกันนะครับสรุปก็คือจำได้แต่ว่าจำได้จากเหตุการณ์ที่แบบว่าอาจจะไม่ค่อยน่าแบบจดจำเท่าไหร่นะผมน้องวิวจำได้แล้วพี่เจนิตก็จำได้แล้วอะไรเงี้ยผมก็แบบไม่ได้หวังอะไรแล้ว quest ที่แบบตั้งเป้าสูงๆอ่ะที่แบบไม่ได้หวังนะแต่ว่าถ้ามันทำได้อ่ะก็ดีจนมันก็ทำสำเร็จในที่สุดนะครับผมก็ผ่านไปแล้วคือผมอ่ะก็เป็นตากล้องอยู่แล้วนะครับแล้วแบบเห็นเพจถ่ายรูป member อะไรเงี้ยสวยๆทั้งนั้นเลยผมก็มีความคิดที่ว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งอ่ะถ้าเราได้แบบไปตามอีเวนต์ในกรุงอะไรเงี้ยเราก็อยากจะเอากล้องสุดที่รักของเราเนี่ยไปถ่าย member ด้วยเหมือนกันนะครับมันเอาสิ่งที่ตัวเราเป็นอยู่แล้วอ่ะไปรวมกับความชอบของเราอ่ะจน มันก็ทำได้แล้วครับทุกคนเมื่อวันนั้นผมมาดู theater ไงแล้วก็พกกล้องมาพอดีนะครับหลังจากนั้นก็คือเหมือนรอส่ง member อะไรเงี้ยผมก็ได้เอาไปถ่ายนะครับซึ่งที่ดีใจมากๆเลยก็คือมีโอชิเราด้วยในกล้องในรูปวันนั้นอะไรเงี้ยก็ดีใจเหมือนกันนะผม quest ตรงนี้ก็สำเร็จไปอีกแล้วนะครับผมแล้วสิ่งที่เรียกว่ายิ่งใหญ่สำหรับผมที่สุดอะที่ผมไม่เคยคาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นอะก็คือการที่ผมได้ไปออกรายการแฟนพันธุ์แท้เนี่ยทุกคนอย่างที่ผมย้ำเลยนะครับเริ่มจากตัวคนเดียวที่สนใจ member ก่อนจากคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่ว่าได้ไปออกรายการที่แบบคือคุณต้องแบบรักมากจริงๆอ่ะแล้วกว่าจะผ่านบททดสอบแต่ละด่านได้อ่ะก่อนที่จะไปออกรายการอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับผมเลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยผมโคตรภูมิใจครับทุกคนไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่าจากสิ่งเล็กๆตรงหนึ่งอ่ะที่เราสนใจอ่ะจนแบบนำมาสู่ความยิ่งใหญ่ที่เราได้มาตรงเนี้ยมันรู้สึกภูมิใจมากเลยนะทุกคนคือหลายคนอ่ะอาจจะเสียดายนะที่ผมไม่ได้เข้ารอบลึกอะไรเงี้ยแต่ผมเชื่อว่าตัวผมอ่ะแล้วก็ทุกๆคนที่แข่งในวันนั้นอ่ะคือไม่มีอะไรจะเสียแล้วอ่ะแค่ได้เข้ารอบ10คนสุดท้ายอ่ะมันก็คือเหมือนเป้าหมายที่เขาไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วอ่ะพอไปถึงตรงนู้นแล้วอ่ะทุกคนแบบไม่มีอะไรจะเสียแล้วอ่ะคือใส่เต็มที่ทุกคนเลยนะผมคือผมก็ยอมรับแหละว่าตัวผมอ่ะอาจจะแบบไม่ได้เต็มที่ในวันนั้นแต่ผลลัพธ์มันก็ออกมาแล้วทุกคนมันก็เป็นอดีตไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นผมก็ ไม่ได้แบบอะไรเท่าไหร่แล้วนะครับผมสุดท้ายมันก็ผ่านไปแล้วก็ถือว่าอย่างน้อยก็เก็บเป็นความทรงจำที่ดีแล้วกันเนาะที่เรายังได้แบบไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแข่งขันในรายการนี้นะครับผมแล้วพอหลังจากเสร็จรายการนั้นแล้วเนี่ยมันก็มาผนวกกับ quest ต่อไปก็คือเราอะก็อยากจะแบบถูกเชิญไปงานสื่อบ้างสักงานหนึ่งอาจจะแบบเปิดตัวภาพยนตร์เปิดตัวประกาศนู่นประกาศนี่อะไรอย่างงี้ก็ได้ซึ่งเราก็ได้รางวัลจากการแข่งขันรายการแฟนพันธุ์แท้มานะครับก็คือได้เป็นส่วนหนึ่งของการที่ได้ไปดูรอบสื่อของ stage N5 แล้วก็ BT งานนี้ผมก็ได้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มีคลิปด้วยนะครับก็ไปดูย้อนหลังได้ตรงนี้นะครับผมก็ไปกับพี่เพชรมานะครับโอ้เมื่อก่อนเนี่ยคิดเลยว่าแบบเฮ้ยใครไปงานสื่อเนี่ยโคตรเท่เลยนะเนี่ยแบบถูกเชิญไปอะไรเงี้ยจน ก็ทำสำเร็จอีกแล้ว ส่วน quest อื่นเนี่ยมันก็น่าจะเป็น quest ที่แบบว่าหลายคนตั้งเป้าไว้เหมือนผมละกันเนาะอาจจะแบบไปงานอีเวนต์นู่นอีเวนต์นี่คอนเสิร์ตใหญ่อะไรเงี้ยครับผมก็ทำสำเร็จไปแล้วครับคือผมอะรู้สึกว่าผมอะเป็นเด็กต่างจังหวัดที่ตามไอดอลคุ้มเกินคุ้มอะทุกคนเดินทางมากรุงเทพบ่อยมากงานอีเวนต์ย่อยก็มาบ่อยอีเวนต์ใหญ่ก็มาบ่อยเหมือนกันที่ทุกคนเห็นในช่องอ่ะอาจจะไม่ได้มีทุกงานนะครับคือบางงานผมมาผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับเราอยากที่จะแบบไปเก็บ moment เก็บบรรยากาศจริงๆนะมันก็จะมีหลายงานที่ทุกคนไม่เห็นว่าผมไปนะแต่จริงๆอ่ะผมไปเยอะมากครับอย่างที่บอกคือมันรู้สึกว่าใช้ชีวิตค่อนข้างคุ้มอ่ะสำหรับเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งอะนะแล้วก็ quest ที่รู้สึกภูมิใจอีก quest หนึ่งก็คือ quest การที่แบบเราทำโปรเจกต์สักโปรเจกต์หนึ่งที่ส่งกำลังใจให้ member คนนั้นนะครับผมมันก็เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ที่ดีใจมากๆที่ยิ่งกว่าเคสนี้สำเร็จก็คือ member ได้เห็นนะครับผมอันนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มค่าแก่การทำมากแล้วก็มันส่งไปถึงเขานะครับรู้สึกดีใจมากเลยครับตรงนี้จริงๆไอ้เรื่องที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการตามไอดอลแล้วกันเนาะผมเชื่อว่ามันยังมี moment ที่แบบน่าจดจำมากกว่านี้เกิดขึ้นนะผมแต่เพียงแค่ผมไม่ได้มาพูดตรงนี้นะอาจจะเยอะมากๆจนผมรวบรวมมาไม่หมดแต่เรื่องต่อไปที่ผมจะพูดหลังจากนี้เนี่ยก็อาจจะแบบเกี่ยวกับผมส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะสังเกตได้อยู่แล้วนะครับว่าตั้งแต่ที่ผมเริ่มทำช่องมาจนถึงตอนนี้เนี่ยผมค่อนข้างเปลี่ยนไปจากเดิมมากเลยนะครับผมในตอนนั้นผมก็ยังแบบเป็นเด็กตัวดำๆหัวเกรียนใส่หมวกแล้วก็ดัดฟันใช่ไหมแต่พอมาตอนนี้คือมันก็เป็นอีกลุคนึงแล้วนะครับผมใช่ครับที่ผมจะมาพูดก็คือการดูแลตัวเองนะครับคือการที่เราตามไอดอลเนี่ยแล้วแบบมันผนวกกับอื่นๆที่มันพ่วงมาด้วยอ่ะแน่นอน member จำเราได้เราทำสื่อมีคนจำเราได้คือมันเป็นแบบเรารู้จักคนเยอะแต่สภาพเราตอนนั้นอ่ะ มันดูไม่ได้อะทุกคนผมก็แบบเฮ้ยไม่ได้ละเราต้องแบบดูแลตัวเองว่ะภาพลักษณ์เรามันต้องดูดีขึ้นคือไม่ได้กะจะให้เอาหล่อเลยนะแต่แค่แบบขอแค่ดูดีขึ้นอะทุกคนเข้าใจความหมายใช่ไหมแบบดูดีอะคือดูดีแบบไม่ต้องหล่อก็ได้ขอแค่ดูดีอะก็ซื้อ skincare มาทานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหัดแต่งตัวเซ็ตผมหรือแม้กระทั่งแต่งหน้าด้วยนะครับคือตอนนี้เรียกได้ว่าผมเป็นผู้ชายแบบสำอางไปแล้วนะทุกคนช่วงแรกอะก็คือเหมือนผมอะตอนที่เริ่มดูแลตัวเองใช่ไหมก็อาจจะแบบเหมือนซื้อ skincare มาทาแบบเรื่องสิวอะไรอย่างงี้ก่อนครับทีนี้นะเรื่องผิวเราเนี่ยมันก็ดูในกล้องไม่ได้ว่ะเวลาแบบไปถ่ายรูปรวมอะไรเงี้ยเราแบบเหมือนแบบเป็นจุดที่มืดสุดเลยอะก็พยายามแบบเริ่มขัดผิวให้มันกระจ่างใสขึ้นหรือแบบทาครีมกันแดดที่แบบทาให้มันแบบเป็นประจำอะไม่ให้ขี้เกียจทาช่วงใกล้งานอีเวนต์อย่างเงี้ยเราจะแบบค่อนข้างเคร่งมากนะครับผมแบบวันไหนขี้เกียจทาเนี่ยก็คือห้ามเด็ดขาดต้องทานะผมบางทีแบบสิวมาขึ้นอะไรเงี้ยแล้วแบบอีเวนต์แล้วอะ ต้องไปเจอคนน่ะเราก็อยากดูดีใช่ไหมเพราะตอนนั้นก็ยังไม่ต้องใส่แมสไงมันก็มีบางงานที่แบบหน้ามันโอเคกับบางงานที่แบบสิวมาขึ้นแบบในช่วงเวลานั้นอะไรเงี้ยใกล้ๆกับงานพอดีอ่ะมันก็หายไม่ทันใช่ปะจนแบบไม่ได้ละการที่เราทาสกินแคร์เนี่ยมันคงไม่ทันแหละเราต้องหาอะไรมาปกปิดก็เลยผนวกกับเรื่องต่อมาการแต่งหน้าจำได้แม่นเลยฮะงานอีเวนต์แรกที่แต่งหน้าไปอ่ะก็คืองาน General Election Single 6 เลยทุกคน งานนั้นอ่ะผมไปกับแอดมินของช่องเราก็คือน้องทักใช่ปะน้องอ่ะมารอที่บ้านแหละแต่ผมอ่ะบอกน้องว่ารอสักครู่เพิ่งไปร้านเครื่องสำอางมาเว้ยไปซื้อเครื่องสำอางมาเลยแล้วก็นั่งแต่งกับน้องตอนนั้นเลยเว้ยน้องก็นั่งดูอะไรเงี้ยผมก็แต่งหน้าไปงานนั้นอาจจะมีหน้าลอยๆบ้างนะเพราะว่าเพิ่งแต่งเองครั้งแรกเลยหลังจากนั้นก็เริ่มฝึกแต่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบว่าโอเคมันก็หน้าไม่ค่อยลอยแล้วเริ่มเนียนแล้วอะไรเงี้ยเวลาผมแต่งหน้าผมก็ไม่ได้แต่งโหดขนาดนั้นนะครับแค่หาแบบคอนซีลเลอร์รองพื้นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบทาลิปหน่อยริมฝีปากดูสุขภาพดีอะไรอย่างงี้นะหลังจากนั้นก็แบบว่าฝึกเรื่องการแต่งตัวให้มันแบบดูดีขึ้นให้เรามีสไตล์การแต่งตัวที่ชัดเจนเหมาะกับเราอะไรอย่างงี้ผลพวงของการดูแลตัวเองตรงเนี้ยมันก็มาจากการตามไอดอลทั้งหมดเลยครับทุกคนซึ่งมันก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะในการที่แบบว่าเหมือนแบบเรามีแรงบันดาลใจอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่อยากจะทำให้เราอะเปลี่ยนแปลงตัวเองครับทุกคนลองมาย้อนดูผมคลิปแรกกับคลิปนี้เลยว่ามันจะต่างกันมากนะเมื่อก่อนผมก็จะถ่ายแบบมุมฉากนี้บ่อยเหมือนกันนะแต่ทุกคนลองเอาภาพตอนนั้นกับตอนนี้เปรียบเทียบมันดีเห็นไหมผมก็มาไกลเหมือนกันนะแล้วก็สิ่งที่แบบทำให้ภูมิใจมากๆเลยของการที่แบบว่าผลลัพธ์มาสำเร็จอะก็คือตอนไปถ่าย two shot ไปทุกคนอย่างที่บอกครับว่าเมื่อก่อนอะผมนี่แบบหัวเกรียนเลยตัวดำด้วยแล้วก็ดัดฟันด้วยใช่ไหมตอนถ่าย two shot river เดี๋ยวผมเอาภาพมาเปรียบเทียบเลยตอนนั้นกับตอนนี้นะครับผมถ่ายกับน้องวิวคือแบบสว่าง มืดคือแบบภาพมันชัดเจนทุกคนแล้วแบบโพสท่า <laughs> ย้อนกลับไปมันก็ฮาเหมือนกันนะครับแล้วตอนนั้นคือมันก็เรียนรอดอได้ไงมันก็โดนแดดเนาะมันก็เรื่องปกติแหละแต่มาดูตอนนี้ก็คือมันคนละโลกอ่ะทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าภาพ two shot จะบาจามันไปไหนนะครับก็คืองานนั้นผมไปนะแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายนะก็เลยไม่มีภาพ two shot นะมันก็เลยเหมือนเป็นการเหมือนแบบเปรียบเทียบเลยจริงๆอ่ะตั้งแต่ตอนแรกกับถึงปัจจุบันตอนเนี้ยที่แบบ gap มันห่างแบบชัดเจนเลยเป็นไงตอนนี้กับตอนนู้นคือมันค่อนข้างเห็นผลลัพธ์เลยนะผมคือผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราภูมิใจว่ะที่เราตัดสินใจที่จะเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะผมพูดจากใจเลยได้ไหม ขอพูดจากใจเลยละกันนะผมรู้สึกว่าภาพ two shot มาก่อนเนี่ยเป็นภาพที่แบบว่าผมไปดูน้อยเสร็จแล้วอะรู้สึกว่าแบบตัวเองดูไม่ได้อะดูไม่เข้ากับรูปอะคือน้องวิวอะน่ารักมากนะทุกคนคือน้องน่ารักเลยอะแต่เราแบบ อะไร อะไรอะซัน <laughs> แต่กลับกันนะครับภาพ two shot ปัจจุบันผมเปิดบ่อยมากคือแบบเฮ้ยโคตรเข้าอะคือเราไปยืนกับน้องอะผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองดู drop เลยนะดูเข้ากับน้องมากๆเลยนะด้วยเรื่องของแบบการแต่งตัวด้วยหรือแบบโทนสีโทนแรงต่างหน้าผมเราอะไรเงี้ยคือเราพร้อมมากเลยนะครับทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะว่างานนั้นอะผมก็แต่งตัวแบบสุดเหมือนกันนะฮะแต่งหน้าประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ทำผมอีกประมาณ20นาทีแล้วก็กว่าจะเลือกเสื้อผ้าได้ก็ประมาณ 10-15 นาทีนะผมจัดเต็มอะงานวันนั้นอะตัวเองต้องแบบดูดีที่สุดครับทุกคนแต่มันก็เป็นอย่างที่เห็นครับทุกคนคือผมชอบรูปนั้นจริงๆนะแล้วก็หลายคนก็แบบชมผมมาด้วยนะว่าเฮ้ยดูหล่อเท่มากเลยก็คือผม ขอบคุณจริงๆนะทุกคนรู้สึกว่าแบบมันเห็นผลละเห็นผลลัพธ์อะผมแบบ <laughs> ขอบคุณจริงๆเรื่องต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายที่ผมจะมาพูดนะครับก็คือเป้าหมายต่อไปหลังจากนี้นะครับอย่างที่ผมได้บอกทุกคนนะครับว่าพอผมแบบทำ quest ต่างๆที่ผมได้ตั้งเป้าไว้เนี่ยสำเร็จเร็วมากๆกว่าที่ผมคาดการณ์ไว้ด้วยนะครับมันก็เลยเหมือนแบบว่าทำให้เป้าหมายที่เราตั้งเป้าไว้ต่อจากเนี้ยมันไม่มีอะไรที่จะเพิ่มเติมแล้วนะผมเพราะว่าเหมือนแบบมันขึ้นไปแบบสูง มากๆแล้วครับที่เหลือมันก็แค่เหมือนแบบว่าอีเวนต์ย่อยๆที่เราแบบไม่เคยทำแค่นั้นเองนะมันก็เลย เรียกได้ว่าไงอะ เหมือน ไม่มีอะไรทำ ใช่ปัจจุบันการตามไอดอลสำหรับผมอะก็คือเป็นความผูกพันไปแล้วนะครับเราได้อยู่กับเขามาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้คนที่รู้จักหลายคนก็เริ่มเหือดหายไปจากวงการบ้างมีแต่แบบว่าคนออกจากวงการเนาะคนเข้าวงการก็แทบไม่มีเลยอะไรเงี้ยกระแสไอดอลก็ค่อนข้างลดลงแล้วนะครับผมมันก็เรียกได้ว่าไม่มีแรงจูงใจที่จะแบบว่าจะให้ทำอะไรมากมายไปมากกว่านี้แล้วนะครับนอกจากเพียงแค่แบบว่าก็ติดตามผลงานอยู่เหมือนเดิมแล้วก็คอย support member ที่เราชื่นชอบต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเคยพูดในคลิปที่ไปงานของ CGM แล้วล่ะว่าตอนนี้เราถอยมาก้าวหนึ่งอะ เราไม่ใช่นักเตะที่ลงเล่นในสนามแล้วอะแต่เราเป็นเพียงแค่โค้ชที่แบบยืนดูนักเตะคุมสถานการณ์อะไรอย่างงี้ครับผมจะเป็นประมาณนั้นดีกว่าเนาะแต่ก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะผมคืออย่างที่บอกอะคือมันถอยไม่ได้ครับทุกคนเรามากันขนาดนี้แล้วเนาะแล้วก็อยู่ในความผูกพันแล้วอะมันเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของตัวเราไปแล้วอะเพราะฉะนั้นผมคงถอยไม่ได้แล้วละครับถามว่าเป้าหมายในการตามไอดอลใหม่ของผมอะมันมีไหมมันก็มีนะครับแต่เพียงแค่อาจจะแบบไม่ได้แบบเป็นไอดอลวงนี้ไงอาจจะเป็นแบบไอดอลวงอื่นอะไรอย่างงี้ครับซึ่งเป้าหมายที่ผมตั้งเอาไว้ตรงนู้นอะมันวางไว้ยาวมากเลยครับผมตั้งไว้ว่าอีกสักประมาณ5ปีมันถึงจะเกิดขึ้นตามแบบที่ผมได้ตั้งใจเอาไว้เชื่อว่าตอนนี้ตัวผมคงยังทำอะไรไม่ได้นะแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดภายใน5ปีด้วยแหละแต่ผมมองว่าไอ้5ปีที่ผมพูดไปอ่ะมันน่าจะเกิดขึ้นได้จริงแล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดนะครับแต่ถ้ามันจะเกิดขึ้นไวกว่านี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโอกาสแล้วก็กำลังเงินในตัวผมด้วยนะครับผมเป้าหมายที่ผมได้พูดไปเนี่ยไอ้5ปีของผมเนี่ยผมก็ขอไม่บอกแล้วกันนะว่ามันคือเป้าหมายอะไรนั่นแหละมันก็เป็นสิ่งที่ผมได้ตั้งใจไว้นะครับผมตอนนี้ช่อง SN Memory เราก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับผมอย่างที่บอกแต่ว่าขอแค่มันมีอีเวนต์มันแล้วกันมันได้แบบเติมพลังไฟบ้างนะครับผมไม่ใช่แบบมันนั่งถ่ายแต่อยู่บ้านเนี่ยมันก็แบบมันไม่มีอะไรถ่ายแล้วทุกคนช่องเราตอนนี้คือผมอะไม่ได้แบบทำเพื่อแบบว่าเพื่อหาแบบผลประโยชน์อะไรอะเราทำแค่แบบว่าเป็น memory ของเราจริงๆกันทุกคนก็ตาม concept ชื่อช่องเราเลยนะครับก็จะอยู่ต่อไปครับทุกคนเรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิดว่ามีงานอีเวนต์อะไรผมก็ยังจะไปแบบปกติถ้าไปเจอกันก็ทักทายพูดคุยกันได้นะครับผมยินดีมากเลยครับแล้วก็จะ support member ไปเรื่อยๆแบบนี้อยู่แน่นอนนะครับผมก็ไม่ทิ้งกันไปไหนเนาะอย่างที่บอกนะว่าเราอยู่ด้วยความผูกพันนะครับผม ก่อนจากกันไปผมก็ขอฝากช่องทางโซเชียลมีเดียของผมด้วยละกันนะครับ มีทาง Facebook แล้วก็ IG เลยนะครับผมเข้าไปกดไลค์กด Follow กันได้นะครับ รวมถึง Discord ขับคนใจเผลอนะครับผมถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เข้ามาเป็นโซนหนึ่งของพวกเราชาวใจเผลอเนี่ยก็เข้ามาเป็นโซนหนึ่งกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมซันเอ็นก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนละกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าหรือว่าอีเวนต์หน้านะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย